แล้วก็เปิด ธงปักกัน ปักตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยว quest นี้ให้ผู้ชายมาทำ ไอ้ชาย ระดับเลือดอยู่กับยูนะ โอเคเหมือนนี้เราต้องหาทางลงไปเรื่อยๆชั้น5ละ เป็นไปได้ว่าจะอยู่ ข้างบน ของไรสาระวะสแต็กกันได้ไหมเนี่ย นี่ เจอแล้ว เศษเหล็ก เอาเลยไม่ได้ ขออนุญาตฆ่าตัวนี้กัน ไหวปะวะ โอ้โหตีแทบไม่เข้าเลย ยิงบีม มันยิงบีมด้วย แต่ไงก็ต้องไอ้นี่นะ เพราะมันมี quest เวอร์เกิน แต่สู้ง่ายกว่าไอ้นั่นอะ แต่ดูแล้วมันตีทีเดียวเราน่าจะร่วงเลยนะ ปีมอีกแล้ว อุ้ย40โอเคโอเคไม่ล่วงไม่ล่วง ไม่ล่วงโอเคแล้ว ยา กว่ากูจะลงมาได้ไอ้ห่ำ
A few moments later.
เรากำลังอาจจะไปผิดทางเราต้องลงไปอีกไอ้เหี้ย นี่ชั้น4อยู่ อ๋อไม่นี่ บอสมันหลอนหรือเปล่าวะ เออบอสมันย้ายที่นี่หว่า เชี่ยกดผิดไอ้เหี้ย ทันไหมทันอยู่ กันบอสตีได้อยู่แต่กัน skill อื่นบอสไม่ได้เลย บอสก็ถอยเยอะเกินบอส บอสสิ เฮ้ยถอยเยอะเกิน ถอยเวอร์ไป เอ้าเมื่อกี้บล็อกไม่ได้ เออ ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยมันกูไม่ทำแต่แรกวะ มันเดินถอยกูก็เดินตามอะ เลเซอร์ โอ้ยรถเยอะ เดินลงมาเหอะไอ้เหี้ยสู้ยากจัง หมายถึงทางแคบมันนะสู้ยาก นี่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ เลเซอร์ เชี่ยเอาแย่กู อะไรโง่ อุ้ยเชี่ย โอกาสสุดท้ายแล้วอันนี้โดนตีทีเดียวล่วงอะ ไม่น่าใช้ยานะโดนตีทีเดียวล่วง อีกทีเดียว อีกทีเดียว โล่กระจก แค่นี้อ่ะ อย่าบอกนะว่า ดูหน้าก็รู้แล้วว่าโหดไอ้เหี้ย เชี่ยโหดเกิน ต้องฟาร์มอย่างหนัก โอเค ผมคิดว่า เราควรจะอยู่ตรงไหนดี โซนนี้ไหม โซนนี้ใกล้สองหมู่บ้านไม่น่าโอนะ ว่าโซนนี้ดีวะ ช่วงนี้ก็ได้นะจริง โล่งอยู่
A few moments later.
เยี่ยม เราก็ไป น้องก็อยู่แถวๆนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ ออกจากตี้กัน ผมฟาร์มไว้สัก ตรงนี้ละกัน ก็ บริเวณนี้ทั่วถึงไหม ไม่เนาะ เอาไว้ตามนี้แล้วกัน โอเค แล้วของเก็บเป๊บ ก็เดี๋ยวทำ รั้วด้วยนะฮะ ทำกำแพงหิน ควรจะพอนะ ได้แค่ไหนแค่นั้น <coughs> เจอ แต่มันก็ยังดูไม่ค่อยสว่างอะเนาะ ไปกลางคืน โอเค เตียงไม่พอ ข้างบนก็มีเตียง ไม่ไปนอน เดี๋ยว เตียงนี้ไปใส่บ้านนู้นวะ มันอาจจะไม่เห็น นอนไหม นอนได้ โอเค ไลฟ์นี้ <laughs> พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน นะ3 ชั่วโมงครึ่งอะ ก็ไปย้ายบ้านได้ตีบอส ประมาณนี้เจอกัน